ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะทุกคน พี่จอยก็จะมาพูดถึงเคล็ดลับในการดูแลผิวนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่จอยคือแบบเที่ยวเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยอาจจะโชคดีด้วยนะคะ คือไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่เราไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าก็ถือโอกาสละกันเนาะว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้อยู่บ้านเนี่ยเราก็จะได้ดูแลผิวของเราไปในตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยในส่วนของเคล็ดลับในการดูแลผิวของพี่จอยเนี่ยหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าแบบไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยมีวิธีการดูแลผิวยังไงให้แบบว่าผิวดูขาวกระจ่างใสอยู่ตลอดเวลานะคะ จริงๆเคล็ดลับคือไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนง่ายๆเลยก็คือเป็นการบำรุงผิวแบบครบสูตรนั่นเองนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่พี่จอยจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือทาดา นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะในกลุ่มไลน์ของ Beauty Buffet Beauty Idol Donkey Milk Reborn นั่นเองนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะเขาก็จุดเด่นเลยเนี่ยคือเขาจะมีส่วนผสมของน้ำนมลาบริสุทธิ์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่จอยจะมารีวิวแล้วก็จะมาทดลองใช้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน step by step เลยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างนะคะแล้วก็วิธีการใช้ใช้งานอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยในคลิปนี้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เริ่มจากตัวนี้เลยจ้าทาดานี่เลยนะคะ ก็เขาจะมีชื่อว่า Beauty Buffet Beauty Idol Donkey Milk Reborn Deep Cleansing Whip Foam นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโฟมล้างหน้าสูตรวิปครีมแบบ three in one เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นทั้งวิปโฟมล้างหน้าเป็น whitening แล้วก็สามารถล้างเครื่องสำอางได้ในเวลาเดียวกันเลยค่ะ เนื้อโฟมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นเนื้อแบบสีขาวๆนะคะ แต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับตาข่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวตาข่ายเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไว้ใช้ตีโฟมได้เลยนะคะ แล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความแบบฟูแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ เวลาที่ล้างหน้าแล้วเนี่ยพี่จอยรู้สึกว่ามันไม่เสียดสีกับใบหน้าของเรา แล้วก็หลังจากที่ล้างหน้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบสามารถทำความสะอาดได้หมดจด แต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือรู้สึกได้เลยว่าแบบมันเป็นอะไรที่อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยนะคะ หลังล้างเนี่ยความรู้สึกคือไม่แห้งตึงเลยค่ะทุกคน คือรู้สึกดีมาก แล้วก็ยิ่งล้างเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเราก็จะมากันที่ทาดาตัวนี้เลยนะคะ นางคือ Beauty Buffet Beauty Idol Donkey Milk Reborn Deep White Drop Essence นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Essence เนื้อเข้มข้น มีส่วนผสมของน้ำนมลาบริสุทธิ์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอใช้แล้วเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ที่สำคัญคือไม่มีส่วนผสมของสารปรอทแล้วก็สเตียรอยด์ด้วยจ้ะ แพ็กเกจของเขาก็จะมาเป็นแบบหัวปั๊มแบบนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จอยจะโชว์เนื้อให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คือจะเห็นเลยว่าเนื้อของเขาเนี่ยเป็น essence ที่มีความเข้มข้นมากๆ เนื้อจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งโดยปกติแล้วพี่จอยจะใช้ประมาณ สอง ปั๊มนะคะ ก็สามารถทาได้เลยทั่วใบหน้านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทากันเลยนะจ๊ะ อันนี้พี่จอยก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คือเป็นการ get ready with me ไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับเอ่อ skin care routine ในช่วงกลางวันนั่นเองนะคะ ก็สังเกตดูนะว่าตอนที่ทาลงไปเนี่ยเห็นไหมเนื้อของเขาเนี่ยพอทาลงไปแล้วคือมันมีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่าจากที่เนื้อข้นๆเนี่ยตอนแรกเรากลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่า แต่คือเปล่าเลยทุกคนคือมันสามารถที่จะซึมเข้าผิวของเราได้ดีมากๆเห็นปะหลังจากที่เกลี่ยเสร็จนะคะ สังเกตดูว่า ผิวตอนนี้คือแบบมีความฉ่ำคือถ้าเกิดว่าเราดูจากในกล้องแบบนี้เวลาที่มันสะท้อนแสงอะไรเงี้ยผิวเนี่ยมันจะเป็น feel แบบเหมือนผิวสาวเกาหลีอะที่มันจะมีความ glow glow แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยคือไม่เหนอะหนะเลยค่ะเห็นไหมทุกคนคือแบบมันซึมเข้าสู่ผิวของเราไปหมดเลยนะคะตัวต่อไปนะคะทาดาตัวนี้เลยจ้ะทุกคนนางคือ Beauty Buffet Beauty Idol Donkey Milk Reborn Deep White Day and Night Cream Mask นั่นเองนะคะก็จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเนื้อครีมคือครีมมาสแบบเข้มข้นเลยค่ะเดี๋ยวพี่จอยจะสวอชเนื้อให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยว่าเนื้อของเขาคือแบบข้นมากซึ่งสำหรับพี่จอยเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบผิวผสมค่อนไปทางแห้งใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าแบบปลื้มตัวนี้มากๆเพราะเวลาใช้แล้วเนี่ยมันรู้สึกได้ถึงการบำรุงที่แบบเต็มที่มากๆตื่นเช้ามาคือผิวจะฟูมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพี่จอยจะแนะนำนะคะว่าควรที่จะใช้ควบคู่กันกับตัวที่เป็น Essence นะคะเพราะว่าตัว Essence เนี่ยเหมือนกับว่าเขามาเป็นแบบดูโอกันเลยนะคะทุกครั้งที่เวลาใช้สกินแคร์เนี่ยพี่จอยก็จะใช้สองตัวนี้ควบคู่กันตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนนั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะเปิดเนื้อข้างในให้ดูนะคะทาดานี่เลยค่ะเนื้อก็จะมีความเข้มข้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็เขาจะมีไม้พายนะคะทุกคนแถมมาให้ด้วยนะเห็นปะแล้วพี่จอยก็จะ ตักออกมาแบบนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยพี่จอยจะใช้ไม่เยอะนะคะคือจะใช้แค่ปริมาณแบบพอดีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็คือสามารถพอกแบบหนาๆได้เลยเป็น feel ประมาณว่าแบบ overnight mask อะไรประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ทาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะว่าความรู้สึกแล้วก็หลังจากที่ ทาตัวนี้ลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่าก็อย่างที่บอกเนาะว่าเดี๋ยวเอ่อตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันแล้วก็เดี๋ยวพี่จอยจะไปแต่งหน้าต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลงแค่แบบบางๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่จอยจะทาลงบนผิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะจ๊ะ เห็นปะถึงแม้ว่าจะมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะตัวนี้เข้มข้นกว่า Essence นะคะแต่ว่าหลังจากที่ทาลงไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงในปริมาณที่กำลังดีนะคะทุกคนมันจะไม่รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะและนี่นะคะก็คือ สภาพผิวหลังจากที่ทาตัวครีมมาสก์ไปเรียบร้อยนะคะทุกคนคือผิวดีมากตอนนี้คือมีความรู้สึกว่าแบบเออมันได้รับการบำรุงที่แบบว่าโอเคเข้มข้นแล้วก็ชุ่มชื้นเต็มที่แล้ว step ต่อไปนะคะก็คือการลงกันแดดนั่นเองค่ะเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยควรที่จะลงกันแดดเพราะว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะพี่จอยก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนตัวนี้คือ Beauty Buffet Beauty Idol Donkey Milk Reborn ยู วี Aqua Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกด้วยกันเลยนะจ๊ะก็จะเป็นครีมกันแดดสูตรน้ำนมนะคะช่วยปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนซ์แล้วก็แสงจากหน้าจอคอมและก็มลภาวะต่างๆอีกด้วยนะคะก็เนื้อของเขาเนี่ยจะมาเป็นแบบเนื้อน้ำนมเลยนะคะเวลาที่เราเขย่าแบบเนี้ยเห็นปะก็คือจะได้ยินเลยว่าแบบเออมันเป็นน้ำนมนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนใช้เนี่ยแนะนำว่าให้เขย่าแบบนี้ก่อนนะจ๊ะก็เดี๋ยวพี่จอยจะบีบเนื้อให้ดูเลยนะคะคือเนื้อของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหลวนะคือจะเป็น feel แบบเหมือนน้ำนมเลยจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะมีความบางเบานะเดี๋ยวก็จะทาลงบนใบหน้าให้เพื่อนๆดูเลยเนาะว่าหลังจากที่ทาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบเราสามารถที่จะลงเครื่องสำอางลงเมคอัพต่อได้เลยโดยที่ไม่ทำให้เป็นคราบนั่นเองนะคะแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยเวลาที่เราออกไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมั่นใจได้เนาะว่าแบบเราได้รับการปกป้องจากครีมกันแดดได้อย่างเต็มที่แล้วเพราะว่าตัวนี้ก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยนะคะและนี่นะคะก็คือสภาพผิวหลังจากที่พี่จอยใช้สกินแคร์ครบทั้ง สี่ ขั้นตอนแล้วนะคะเห็นปะว่าตอนนี้ผิวก็คือพร้อมสำหรับการที่จะลงเมคอัพเรียบร้อยแล้วนะคะก็อันนี้เนี่ยที่มาทาให้ดูในตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็น step สำหรับตอนกลางวันหรือว่าตอนเช้านั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยเพียงแค่ว่า ในตอนกลางคืนเนี่ยพี่จอยก็จะไม่ได้ใช้ตัวที่เป็น sunscreen ตัวนี้นะคะก็จะตัดตัวนี้ออกไปและนี่นะคะก็คือเคล็ดลับของการดูแลผิวของพี่จอยในช่วงนี้นั่นเองค่ะสังเกตดูว่าหลังจากที่กลับมาจากทะเลเนี่ยคือก่อนหน้านี้พี่จอยแบบผิวคล้ำลงเยอะมากๆทุกคนคือแบบ คล้ำจริงอะไรจริงแต่ว่าหลังจากที่ได้มาทดลองสกินแคร์เซตนี้แล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้ผิวกลับมาฟื้นฟูน่าจะเกือบจะกลับมาเป็นเหมือนปกติแล้วนะคะซึ่งก็รู้สึกว่าพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ Beauty Buffet ทุกสาขาเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย